แฟนกลับไป งานศพตาค่ะที่ศรีสะเกษแล้วก็ กลับมาที่นี่วันที่8ค่ะกลับมาถึงก็ เพื่อนเอาเหล้ามากินด้วยกันกินเหล้ากันวันที่8แล้วแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็มีอาการละมีอาการ เพ้อหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาจะเดินไปเดินมาเงี้ยค่ะจนแบบไม่ได้นอนเหมือนแบบ ไม่รู้อ่ะเขาจะกระซิบคุยอะค่ะคุยเขาจะคุยคนเดียวของเขาเดินไปเดินมาค่ะ ใช่ถามก็ถามว่า บิวคุยกับใครบิวก็บอกว่าคุยกับเนน คุยกับเนนอ้าว เนนอยู่ไหนวะ เนนที่ไหนบอกว่าเนนต่อว่าคนข้างบ้านน่ะเขาก็พูดอย่างนี้ แล้วก็ บางทีเขาก็บอกว่าเนนนั่งอยู่ข้างบนนั่นน่ะอย่างเงี้ยเขาก็ว่า ก็คิดว่าเขาคงแบบเพ้อเหล้าเพ้ออะไรแต่เขาจะเดินทั้งคืนเลยไม่มีใครได้นอนเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งอ่ะ เขาไม่ได้กินเหล้า แต่เขาอาการเขายังมีอยู่เนนอ่ะบอกว่า
ค่ะ
เขา จะมีคนมาเอาเขาไปแล้วนะเขาหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
เขาหมดเวลาแล้วจะเอาไปแล้วเงี้ยค่ะ
ที่10เลยอะ10หรือยัง
วันที่ 9วันที่9ตอนกลางวันพาเขาไปกินข้าวผัดกะเพรา
วันที่9 ค่ะ
แล้วก็เขากลับมาเขาก็มานอนเหมือนเดิมนอนพนมมือ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งเขาก็ไปอาบน้ำ วันนั้นเนี่ยเขาอาบน้ำตอนเย็น3 รอบ แล้วเขา ก็บอกว่า จะไปแล้วนะอยู่คนเดียวให้ได้นะ แล้วก็ เขาบอกว่า อาบน้ำหลายรอบแล้วนะถ้าตายไปอ่ะเอาใส่โลงเลยไม่ต้องอาบละ เพราะเขาอาบน้ำแล้ว
อืม ค่ะ
เขาพูดอย่างนี้แล้วก็ดึกๆอ่ะอาการเขาออก เป็นแบบสั่นๆเป็นเนี่ยค่ะเหมือนที่ถ่ายคลิปไว้เขาก็ไปแอบมุมห้อง
อืม
แล้วก็ปลอบเขาแล้วก็ให้เขาไปนอน ให้เขาไปนอนก็ดูเวลาก็ประมาณเที่ยงคืนเขาก็นอนหลับ
ค่ะ
เราก็หลับตาเพราะเห็นเขาหลับแล้ว แล้วตื่นมาอีกทีตอนตี 3ไม่เห็นเขาแล้วค่ะ
อืม
ก็คิดว่าเขาออกมาฉี่ก็เดินหาเขาก็ไม่เจอ
ค่ะ
ก็เอาไฟเดินหาตามข้างทางเนี่ยค่ะก็ไม่เห็นนะคะ
อืม
แล้วถามญาติญาติก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าบวชแค่หน้าไฟบวชแล้วก็ สึกเลยเนี่ยค่ะ อย่างกลางวันเนี่ยเขาก็ยังให้นอนตักเขาอยู่นะเขาจะไปแล้วเงี้ยค่ะ
ทีนี้ค่ะ พอแฟนหายตัวไปเนี่ย เห็นว่ามีพบหลักฐานรองเท้าเนี่ยหนึ่งข้างอยู่ที่ริมตลิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ริมตลิ่งใกล้ๆกับแคมป์เนี่ย
ค่ะ
พี่มั่นใจได้ยังไงเป็นรองเท้าของแฟนตัวเอง
เป็นรองเท้าเพราะมันเป็นรองเท้าของพี่ค่ะ แล้วเขาใส่
อืม
ไป
อืม
เพราะรองเท้าเขาหาไม่เจอ เขาก็เลยใส่รองเท้านี่ไปค่ะ เพราะว่ามันไม่มีร่องรอย ถ้าเกิดว่าเขาลงน้ำแล้วอ่ะ มันต้องมี ถ้าเกิดว่าขึ้นมา มันต้องมีร่องรอยเนาะ ร่องรอยเปียกหรือว่าอะไรตะเกียกตะกายขึ้นมาเงี้ย เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งน้ำมันเชี่ยว
นะวันนั้นน้ำขึ้น
ใช่ น้ำขึ้น มันมีความหวัง มันมีคนเห็นบอกว่าเห็นเขา แต่พี่ไม่รู้ว่า ไอ้ที่เห็นน่ะ เขาเห็นเป็นคนเป็นหรือว่าเป็นผี
อืม
ใช่ไหม แล้วไม่มีใครยืนยันน่ะ
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อ
อยากให้มีชีวิตเนาะ เพราะว่าไม่มีใครแช่งแฟนตัวเองอะเนาะ
อ่าค่ะแต่ว่าต่อให้เขาไม่อยู่แล้วก็อยากจะให้หาให้เจออย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะยังไงอะ หาเขาเจอถึงไม่ว่าเป็นยังไงเงี้ยเราก็ อยู่ในใจเราอะเนาะ มันเจอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะค่ะ
ไปจุดธูปไปขอพ่อบ้านไปอะไรจุดธูปกลางแจ้งขออะไรทำทุกอย่างใครบอกอะไรทำหมดค่ะ
อืม ค่ะ
ก็มีอยู่บ้างค่ะ เพราะว่าตามที่เห็นข่าวต่างๆเนาะ อย่างเขาไม่เจอคนเขาก็จุดธูปหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ยังมีอยู่ค่ะ เรื่องนี้ค่ะ ก็ ขอให้ออกมาเหอะถ้าไม่ว่า จะอยู่หรือตายอ่ะเพราะว่าอยากเจออยากให้กลับมาเงี้ยค่ะ ก็เป็นห่วงเขาตลอดค่ะ
ถามได้เลยค่ะ